สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็อัปเดตประจำเดือนธันวาคมนะคะ ก็จะมีเป็น แจกสกินฟรีนะคะ2สกินนะ สกินแรกก็จะเป็นสกินตัวเซฟิสสกินนี้เลยนะคะ ที่เราเอามาให้ดูนะ แล้วก็อีกหนึ่งสกินนะคะ ก็จะเป็นสกินตัวอารัมนะคะ ซึ่งสกินที่แจกเนี่ยเป็นสกินระดับ limited เขียวทั้งหมดเลยนะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้มารับกันนะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดของฟรีนะคะ แล้วก็2ฮีโร่นะคะ ตัวแรกจะเป็นน้องอลิสแบบนี้นะคะ แจกฮีโร่นี่จะมีสกินเข้ามาใหม่หรือเปล่า อีกหนึ่งฮีโร่นะคะ ก็จะเป็นตัวเตี่ยวเซียนนะคะ กดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ มานะคะสำหรับกิจกรรมแจกสกินฟรีนะคะ ทุกคนกดเข้ามาตรงนี้นะคะ จะพบกับกิจกรรมเช็คชื่อนะคะ แล้วก็ประมาณวันที่ 3 ธันวานะคะ เดี๋ยวมีกิจกรรมแจกฮีโร่ใหม่นะคะ ทุกคนจะเป็นตัวนี้ชื่อว่าโบ๊ทบารอนนะคะ ทุกคนอ่ะ อันนี้เข้ามากิจกรรมนี้นะคะ สกินที่เราให้ดูเมื่อต้นคลิปนะคะ จะอยู่ในกิจกรรมเช็คชื่อประจำเดือนธันวาคมนะคะ ทุกคนแค่เข้ามาล็อกอินให้ครบ 20 วันนะคะ เราก็จะได้รับตาเชิญสกินแล้วก็สามารถเลือกรับได้นะคะ ว่าจะเลือกรับเป็นสกินหรือว่าฮีโร่นะคะ ตามนี้ก็จะมีสกินอารัมเซฟิตนะคะ แล้วก็ฮีโร่ตัว เตี่ยวเซียนกับตัวอลิสนะคะ ทุกคน วันพุธก็จะเป็นพลุไฟนะคะ เดี๋ยวน่าจะมีวงแหวนมานะคะ วงแหวนอีตีมอ่ะแล้วก็ถ้าเราเช็คชื่อครบ 5 วันนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปโปรไฟล์คริสต์มาสของตัวซิปนะคะ แล้วก็อีโมจิ วิปคริสต์มาสงอน 30 วันนะคะ นี่ก็จะเป็นตาเชิญเอฟเฟกก็จะเป็นพวก Snow Festival นะคะ เข้ากับเทศกาลสิ้นปีหิมะอะไรต่างๆนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกล่องปริศนาอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีนะคะสำหรับกิจกรรมพิเศษกิจกรรมพิเศษนะ แล้วก็สำหรับฮีโร่โบทบาลอนก็แจกฟรีเหมือนกันนะคะ เป็นฮีโร่พี่เจดนะ พี่เจดเขาได้มาแต่งเป็นฮีโร่ตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับ main อะไรดี ติ๊กต็อกติ๊กต็อก main ยีน่านะคะสำหรับยีน่า skin นี้นะคะ เป็น skin ระดับ Mythical นะคะ ก็จะทำการกลับมานะคะทุกคนวันที่ 3 ธันวาคมนี้นะคะทุกคน ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 5,500 คูปองนะคะ เราบอกเลยนะว่าตัวยีน่า skin เนี้ย เป็น skin ที่คุ้มมาก เอฟเฟกต์อลังนะคะ แล้วก็คือถ้าเราซื้อเอฟเฟกต์ตัวยีน่าใช่ปะเหมือนตัวเดียวได้ไปแล้ว 6 เอฟเฟกต์เลยนะคะทุกคนสำหรับ ยีน่า skin นี้นะคะอ่ะแล้วก็ยีน่า skin นี้นะคะ เปิดให้เล่นฟรีด้วยก็คือมันจะมีกิจกรรมตรงนี้เติมป่องต้นเดือนนะคะ ก็คือ เติมเท่าไหร่ก็ได้นะทุกคน เติมแบบขั้นต่ำ RV อ่ะ แล้วเราก็ login นะคะ แล้ววันที่2เนี่ยก็จะได้เป็นดวงจันทร์นะคะ ก็จะเล่นในกิจกรรมเทพสุริยะจันทรานะคะ เริ่มวันที่ 3 นี้นะคะสำหรับกิจกรรมตัวยีน่าน่าจะเล่นฟรีได้แค่ 2 ครั้งนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะ กิจกรรมอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะคะ ช่วงนี้ RV ก็ยังแบบเงียบเหงานะ ใครที่มีเพชรนะคะ ก็เอามาแลกก็ได้ แต่ก็คือ ตรงเนี้ยก็ยังไม่เปิดให้แลก skin ก็ยังมีแบบว่าเหมือนเดิมนะคะ ก็ตามนั้นแหละทุกคน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆนะคะ มีแต่ skin ใหม่ที่เสียตังค์อะไรฟรีไม่ค่อยมีนะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากชอบฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝากกดติดตามด้วยจะได้มาอัปเดตข่าวสาร RV อะไรใหม่ๆนะคะทุกคน